สุกรฝันว่ามันออก 37 มันบ่ออก ก็เขียนไว้ดอก 37 73 เออ 39
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบพ้อกับสาวแหม่มอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแหม่มสิมาเว้าความฝันของคุณยายถินให้ฟังเนาะ เพราะว่ามีคุณป้าเพิ่นมาบอกว่า คุณยายเพิ่นฝันเมื่อคืน เพิ่นอยากเว้าความฝันให้สาวแหม่มฟัง เพื่อสาวแหม่มสิได้มาทำคลิปนำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะ แต่ว่าตอนที่ว่าคุยกันกับป้าคนนี้ เพิ่นก็บ่ได้บอกสาวแหม่มว่า คุณยายนี่เพิ่นหูตึงเนาะค่ะ เพิ่นเว้าหยังสิบ่ค่อยได้ยินน่ะนะ สาวแหม่มก็ไปบ้านเพิ่นโดยที่บ่ฮู้ พอแต่ไปคุยกับเพิ่นเนาะ ยายลาวก็สิประมาณว่า เหมือนลาวจะฟังเฮาบ่ฮู้เรื่อง เหมือนลาวจะเว้าไปเองของลาวผู้เดียวจั่งซี้นะ มันก็จะเฮ็ดให้ลาวเหมือนเว้าวกไปวนมา สาวแหม่มก็เลยว่า ฮึ มาฮอดจั่งซี้แล้วเฮ็ดจั่งใดน้อ ยายลาวคือหูบ่ได้ยินแท้ ก็พยายามสิคุยกับลาว <coughs> คุยก็เสียงดังเลยค่ะ แต่ว่าคุณยายเพิ่นก็บอกอยู่ว่า ยายหูบ่ได้ยินเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ ให้เว้าดังๆ แหน่ สาวแหม่มก็เว้าเสียงดัง แต่ในคลิปนั้นเพิ่นก็เหมือนแบบเว้าหลบไปหลบมาเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมไปฟังคลิปกับสาวแหม่มเลยค่ะ
สุกรฝันว่ามันออก 37 มันบ่ออก ก็เขียนไว้ดอก 37 73 เออ 39 มันมาออก 94 สูเพิ่นว่าเลขออก 39 มันสิออกจั่งใดเนาะ ว่า เขียนไว้ 39 93 มันมาออก 94
บัดงวดนี้ฝันว่าจั่งใด
สุกรน่ะ 94
ฝันเมื่อคืน
บัดนี้มันสิออกจั่งใดบุ นี่เขียนไว้อยู่ เก็บเห็ดปวก
รอบนี้บ่ฝันว่าเก็บเห็ดปวก
เขียนไว้ 35 53 78 87 36 63 เห็ดมันก็เป็น 7 เลย ก็เก็บสามคนเป็น 37
อันนี้ฝันใหม่บ่
ฮะ
อันนี้ฝันรอบใหม่บ่
มันจะออกมานำสองสามมื้อนี่ หังบ่ได้ซื้อจักเทื่อ
อันฝันว่าจั่งใดเกาะ
เก็บเห็ด ก็เขียนไว้อยู่นี่ เห็ดมันเป็น 7 เลย หาบเสียดายหนักประขุดมัน เฮ้ยติ จั่งใดจั่งว่า 77 ไปบ่ ก็เขียนไว้อยู่ เห็ดมันมา 7 78 87 กับ แต่บ่ได้ซื้อจักเทื่อ บ่ได้ซื้อจักเทื่อ
ที่ยายฝันเมื่อคืนบ่นี่
ฮะ
ฝันเมื่อคืนบ่ ฝันว่าจั่งใดแน่
มันก็สิออกกับตัว
นั่นล่ะ ฝันว่าจั่งใดแน่เกาะ
วันที่ 1 มื้อนี้มันสิใกล้สิสิ้นแล้ว เดือนนี้
คุณยายฝันว่าจั่งใดแน่คะ
มันเดือนบ่เต็มเดือน มัน 29 นะ เบิ่งปฏิทินเบิ่ง
มื้อนี้ 20
เบิ่งปฏิทิน
24
ก็เขียนไว้อยู่ดอก <laughs> แต่สิซื้อบ่ซื้อ
อันนี้คือ
ผิด
คือคุณยายฝันว่าเก็บเห็ดแม่นบ่
อ้าว
ไปเก็บจักคนล่ะ
สามคน
อ๋อ
มันสิ 37 73 36 63 นะ บ่ จังว่าเขียนไว้เบิ่ง
นี่ค่ะ คุณยายเพิ่นเขียนเลข เพิ่นฝัน เราบ่ค่อยได้ยิน
มันต้องมีเจ็ดละเห็ด
อันคุณยายถินเราบ่ค่อยได้ยินพวกหนูเว้า
คันว่า คันซื้อก็หมดหลาย <laughs> หัวร้อยกว่า
คุณยายเพิ่นฝันว่า
10 คูณ 10
ไปเก็บเห็ดค่ะ
นะ
ไปเก็บเห็ดเต็มกะต่า บ่คะคุณยาย
ถ้าผิดถ้าถูก โสเลขออก 39 กูถืกกูหาบินบ่เห็น มันบ่ออก ก็เขียนไว้ 39 93 แต่ 94 49 บ่ได้เขียน มันมาออก 94 เขียน
ค่ะ ได้ฟังกันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าคุณยายเพิ่นเว้าความฝันว่าจั่งใดแน่ แต่บางคนอาจจะยังฟังบ่ทันฮู้เรื่องอยู่เนาะ ยังสิสับสนวกวนอยู่นิดนึง สาวแหม่มกะสับสนคือกันค่ะ ลางเทื่อตอนที่เว้ากับคุณยายนั่น สาวแหม่มก็นึกอยากหัวในใจว่า หึ เฮาสิฟังลาวฮู้เรื่องบ่นี่ ลาวคือจั่งเว้า เหมือนเว้าแต่เรื่องเก่าๆ ในตอนที่เว้ากันนั่น สาวแหม่มก็ว่า หึ คือจั่งได้เว้ากับลาวเสียงดังแท้ จั่งซี้นะ แต่ว่าลาวก็เป็นคนบอกสาวแหม่มเองแหละว่า ลาวนั่นบ่ได้ยิน ให้เว้าดังๆ เด้อ ผู้ใดได้ฟังคลิปที่คุณยายเว้าฝันเนาะ ก็สิว่าอยู่ดอกว่า เอ๊ะ สาวแหม่มคือจั่งเว้าเสียงดังกับยายแท้ ผู้เพิ่นบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าสาวแหม่มก็พยายามเว้า แต่ยายก็บ่ได้ยินค่ะ ยายก็เหมือนเว้าหลบไปหลบมา ซึ่งโตสาวแหม่มเองก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะ เว้า สิเว้าความฝันของผู้นั้นผู้นี้สื่อสารให้ท่านผู้ชมฟังนี่ก็ยังแบบว่าเว้าบ่ทันเก่งปานใด แล้วมาเจอเคสของคุณยายถินนี่เนาะ ที่เพิ่นเว้าแบบนี้ ก็แฮ่งเป็นงานที่ให้สาวแหม่มได้เว้าแบบสิสื่อสารให้จั่งใดให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกทีหนึ่งนั่นก็เป็นเรื่องยากของสาวแหม่มอีกคือกันค่ะ เพราะว่ามันช่องน้องใหม่เนาะ การเว้าการจาของสาวแหม่มก็ยังสิบ่ทันได้คล่องเหมือนช่องผู้อื่นเพิ่นเนาะค่ะ กะจั่งใดกะ สาวแหม่มก็ขออภัยเด้อ ถ้าสิเว้าบ่ลื่นหูหรือจั่งใดน่ะนะค่ะ แต่สาวแหม่มสิเว้าให้ฟังง่าย จับใจความง่ายๆ ให้ฟังว่าคุณยายเพิ่นฝันว่าจั่งใดแหน่จั่งซี้นะค่ะ ก็ประมาณว่า คุณยายนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดเต็มกะต่า เก็บได้หลายจนได้หาบมาจั่งซี้น่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดสามคน เพิ่นก็ยังว่าอยู่เด้ว่า จักมันสิออกหรือบ่ออก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ก็ไปซื้อเบิ่ง แต่ว่าในตัวเลขที่ว่าเพิ่นบอก ที่ว่าเพิ่นมักอะเนาะ เพิ่นก็แปลเอาตามความเข้าใจของคุณยายเองนั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้จดเลขไว้อยู่ เพราะว่าในคลิปนั้นสาวแหม่มก็ถามว่า ยายมักตัวใด ยายมักตัวใด เพิ่นก็บ่ได้ตอบสาวแหม่มดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นพยายามบอกว่า นี่จดไว้แล้ว เพิ่นว่า เก็บเห็ดมันก็เจ็ดเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เก็บก็เจ็ด เห็ดก็เจ็ดบ่ 77 เพิ่นก็ว่า แล้วเพิ่นก็ได้เขียนตัวเลขไว้ให้สาวแหม่มอยู่เนาะ กะเดี๋ยวสาวแหม่มสิแปะไว้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามีเลขตัวหยังแหน่ แต่สาวแหม่มสิได้อธิบายให้ไปฟังไปนำเนาะค่ะ ว่าเลขที่คุณยายเพิ่นเขียนไว้น่ะ ก็มีตัวใดแหน่ เลขที่คุณยายเพิ่นเขียนไว้ก็จะมี 53 78 36 กับ 73 เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าลองซื้อเบิ่งติ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อโดนแล้ว นี่คือความฝันที่คุณยายลาวแปลเอาตามความเข้าใจของคุณยายเนาะค่ะ กะอายุของคุณยายเพิ่นกะ 77 ปี บ้านเลขที่ 133 เนาะค่ะ กะฟังเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ไอ้ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ สาวแหม่มกะอยากนำเสนอคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมฟัง มีความฝันหม่องใดก็อยากเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ ลางเทื่อคลิปบางคลิป ตัวของผู้ฝันเองเพิ่นก็บ่ได้อยากให้เฮาถ่ายเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่อยากให้เฮาออกถ่ายรูปหรือหยังเพิ่นออกสื่อ แต่เพิ่นก็เว้าให้เฮาฟังได้อยู่ แต่ว่าสาวแหม่มก็อาจจะเว้ายังบ่ทันลื่นหูปานใด ก็ฝากชมติดตามสาวแหม่มแหน่เด้อค่ะ ก็พยายามสิเอามาสื่อสารให้เข้าใจคือกันน่ะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยา 65 ท่านผู้ชมคนใดเข้ามาฟังคลิปสาวแหม่มก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะ มีโชคมีลาภไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ให้มีความสุขสุผู้สุคนเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยา 65 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สาธุ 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 สวัสดีค่ะ